อ่ะถ่ายรูปกันเต็มที่เลยเอาก่อนเลยอ่ะอ่ะ หนุ่มๆครับเชิญทางด้านนี้นิดนึงครับเดี๋ยวมากลางเวทีนิดนึงครับอ่ะถ่ายรูปไว้เต็มที่ครับเอาก่อนเลยอ่ะ
ก็ถ้าในส่วนตัวของผมนะครับ ก็ปกติก็ ออกกำลังกายอยู่บ้าง
อืม ครับ
อาจจะได้เตะบอลบ้างหรือว่าอาจจะออกกำลังกายแบบอื่นบ้างนะฮะ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะตั้งใจ
อย่างอื่นคืออะไรเหรอครับ
คิดเหมือนกันครับ
อย่างอื่นคืออะไรเหรอครับพี่เกต
คืออะไรครับ
อ้าวสกอตมีไหมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ครับ
ก็
รีบ
ก็วันนี้จะตั้งใจเตะฟุตบอลให้เต็มที่ครับผม
ครับรีบเปลี่ยนเรื่องเลยนะฮะ <laughs> คุณหลุยแหละครับจากวันนั้นถึงวันนี้หลายเดือนผ่านมาแล้วนะครับเตรียมตัวยังไงบ้างกับทีมตัวเองครับ
ครับผม อ่าความจริงไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับแต่ว่าวันนี้เรามามาเพื่อชนะอย่างเดียวครับ
ใช่เหรอสกอต
เห็นไหม
คุณบ๊อบ คุณบ๊อบกันขนาดนี้ทีมของคุณมีอะไรอยากจะใส่ทางด้านนู้นเชิญเลยครับ
เออ สวัสดีครับผม คือ อยากจะบอกว่าปีที่แล้วก็มาแล้ว ผมซ้อมแต่ปีที่แล้วเลยครับ จริงๆฮะจริงๆฮะ ผมดูบอลที่ในทีวีทุกวันครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยฮะไม่ได้ช่วย
จะบอกว่าผมกับกระชาเนี่ยฟิตซ้อมตลอด คือฟิตซ้อมด้วยกันหรือเปล่าครับฟิตซ้อมด้วยกันด้วยกันครับด้วยด้วยกันไปเตะบอลไม่ไปเตะบอลด้วยกันอ่า
อ๋ออ๋อ
เราไปเตะบอลแบบทีมเอฟด้วยกันแล้วเพื่อมาเจอกับทีมพี่หลุยเลย
อ๋อ
ครับผมอ่าคชาว่าไงครับ
ชาครับเชิญหน่อยครับ
คุณแย่งผมพูดหมดแล้ว ผมอยากจะบอกว่าพวกเราเตะฟุตบอลด้วยกันบ่อยฮะ แล้วหัวหน้าทีมเป็นพี่เกรซด้วยสบายแล้ว
นี่ อ่าแล้วทีมคุณอ่ะ
ของเราง่ายๆครับไม่ต้องพูดอะไรมากครับ นะ อย่านะครับมีกองเชียร์เยอะเลยนะฮะ
มีกลองด้วย
ใช่ครับ
มีเชียร์ลีดนี่คุณดูเชียร์ลีดของคุณ
ครับ <laughs> นี่ เห็นไหม มีอะไรพูดหน่อยพูดหน่อยนะ
ครับผมก็วันนี้จะจะเต็มที่นะฮะผมก็หวังว่าจะเหมือนที่พี่หลุยพูดเราคงได้ชัยชนะมาอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ อย่าคาดหวังอะไรจากผู้ชายคนนี้มากนะครับ
ท่านครับคุณคุณย้ำนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้แฟนคลับมันเยอะมากสื่อเยอะมากเลยหลายคนเดี๋ยวรอดูรอฟังคำพูดอยู่นะฮะ อาหารเช้าเอาจริงนะสำหรับคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่คนทำงานคนเรียนอ่ะสำคัญขนาดไหนครับ
ครับ สำคัญนะฮะอย่างคือวันนี้เนี่ยตื่นมาอาหารเช้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าทำให้เรามีพลังงานเพื่อจะทำอะไรในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ใช่ในเรื่องของ energy ต่างๆเราจะทำในเรื่องเอ่อสมมุติเราทำเรามีเวลาต้องทำงานทั้งวันอย่างเงี้ยถ้าเราได้ทานอาหารเช้าอย่างเต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะอยู่ได้ทั้งวันอย่างสดสดใสและสดชื่นแน่นอนครับผม
อืม อืมฝากไว้ด้วยนะครับคนเก่งของคุณตอกย้ำแล้วนะครับ สุดท้ายนี้เก่งครับ
ครับ
คุณเตะบอลยังไงแล้วทำให้หัวไม่กระดกได้ครับ
เนี่ย <laughs> ผมจะพยายามครับให้มันรักษาทรงทรงไว้ได้จนจนจบครับผม
ผมว่าฮั่นกับผมเริ่มสูงกันนะคุณไปถึงนี่เลยนะครับ
นั่นสิครับ
อยากจะบอกอะไรอีกทีมหนึ่งครับ
ก็ เตรียมแพ้แล้วกันครับ
เฮ้ย เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้สื่อมวลชนของเราถ่ายภาพศิลปินทีมพิเศษของเราสักครู่หนึ่งครับเอาเก็บไมค์ก่อนครับแขกผู้มีเกียรติทุกคนครับดังๆให้กับทั้งหกท่านในวันนี้นะครับให้เกียรติกับไมโลซีเรียลกับการแข่งขันนัดพิเศษเอาหนุ่มเก๊กครับเก๊กท่าครับเก๊กท่า เออ เฮ้เฮ้ เฮ้เออ เออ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  เออทางฝั่ง TaoKacha ทำไมเงียบจังทางฝั่ง TaoKacha ทำไมเธอถึงเงียบจังแฟนๆน้องเกรซอยู่ไหนแฟนๆพี่เกรซอยู่ไหนอะไรอะไรทำไมเงียบจังทางเกินเตินทำไมเก่งถึงนิ่งแฟนๆเก่งอยู่ไหนป้ายไม่ชูป้าย ขอได้เชิญคุณสิริพรและตัวแทนกรมพละศึกษาขึ้นถ่ายภาพกับศิลปินดาราของเราบนเวทีอีกหนึ่งช็อตนะครับ เชิญครับ ผู้บริหารทำใจนิดนึงนะฮะน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับกับเสียงกรีดร้องของ เด็กๆรุ่นใหม่และยิ่งทุกคนนี่มาเช้าได้ทานไมโลซีเรียลกันแล้วนะครับพลังเต็มที่สำหรับบ่ายวันนี้ครับ ตอนนี้แฟนคลับอีกข้างหนึ่งเขาเงียบไปแฟนคลับ TaoKacha และเกรซส่งเสียงกันเร็วๆสีกบกันหน่อยเด้อ เออคราวหน้าเอากลองมาด้วยคราวหน้าเอากลองมาด้วยจะได้ไปช่วยเก็บทีมข้างๆ เอาละครับสื่อขอโทษนะครับเดี๋ยวช่วยแหวกทางตรงนี้นิดนึงนะครับผมจะขอได้เชิญทุกคนบนเวทีไปถ่ายกันกลางสนามฟุตซอลของเราด้วยนะครับเชิญครับ ทุกคนครับขอได้เชิญอีกหนึ่งช็อตกลางเวกลางสนามครับเชิญครับ